สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับวันนี้นะครับ Aux Out จะมาแนะนำนะครับวิธีการ Export ไฟล์ Audio หรือไฟล์ Wave ของเราเนี่ยไปใช้กับโปรเจกต์อื่น หรือว่าโปรแกรมทำเพลงตัวอื่นๆนะครับ หรือที่เราจะใช้ในการส่งให้กับ คนที่จะใช้ mix เพลงให้เรานะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราเลือกที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Export จากนั้นให้ไปที่ All Track as Audio File นะครับ หรือจะใช้คำสั่ง Shift Command แล้วก็ E นะครับ เป็นคีย์ลัดของเขาก็ได้ ครับ หลังจากกดแล้วนะครับ ตัว หน้าต่างของโปรแกรม Logic Pro เนี่ย ก็จะขึ้นมาถามว่าให้เราเอาไฟล์ที่เราจะ Export เนี่ยไว้ที่ไหนนะครับ สมมุติว่าผมเอาไว้ที่ Desktop ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วผมก็ New Folder ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราก็เราเราก็มาเลือก format นะครับว่าจะให้เป็น format อะไรนะครับ เอ ไอ เอฟ เอฟ หรือ Wave นะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะนำไปใช้กับโปรแกรม ดี เอ ดับเบิลยู หรือโปรแกรมทำเพลงเนี่ยได้ทุกตัวนะครับ สอง ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเลือกเป็น Wave แล้วกันนะครับ แล้วทีนี้ก็จะมี bit depth นะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับตอนที่เราได้อัด ไฟล์ Audio เข้ามาด้วยนะครับ ตอน เพลงนี้เนี่ยที่ผมโหลด raw ไฟล์มาเนี่ย bit depth ของเขาเป็น ยี่สิบสี่ บิตนะครับ ผมเลยจะไม่เปลี่ยนแปลงค่าอะไรของเขานะครับ จากนั้น เรา มากด bypass effect นะครับ ซึ่งตอนที่เราจะส่งไปให้เขา mix เนี่ย เราไม่ต้องการที่จะเอา อี คิว ของเราติดไปด้วย หรือว่า อะไรที่เราลอง mix มั่วๆไปเนี่ย ไปติดไปด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้คนที่เขา mix ต่อจากเราเนี่ยยากด้วย หรือว่า ใคร มีประสงค์ที่จะ ที่จะให้เอฟเฟกต์ติดไปด้วยเนี่ย อย่างเช่นเอฟเฟกต์ที่เป็นกีตาร์ กีตาร์ distortion นะครับ หรือว่าเสียงแตกของกีตาร์เนี่ย ก็ไม่ต้องกด bypass effect ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้มาที่ เมนู normalize นะครับ ซึ่งเมนู normalize เนี่ยปรับเป็น off ไว้นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องการจะ normalize ตัว audio track ของเรานะครับ หลังจากนั้นเราก็ตั้งชื่อ สมมุติว่าผมตั้งเป็น เพลง เอาอะไรดี Angel แล้วกันนะครับ ชื่อเพลง นะครับ หลังจากเรากด save แล้วเนี่ย โปรแกรมก็จะทำการ browse ทั้งหมดนะครับ พร้อมกันทั้งหมด สิบสาม track นะครับ อาจจะใช้เวลาสักนิดนึง เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครับ หลังจากที่เรา Export เสร็จแล้วเนี่ย เรากลับมาดูที่ จุดที่เราได้เซฟไว้นะครับ ซึ่ง จุดที่ผมได้เซฟไว้เนี่ยก็คือโฟลเดอร์ test ตรงนี้นะครับ เราเปิดมาดูนะครับ จะสังเกตได้ว่า ตัว ตัวไฟล์เนี่ยมีทั้งหมด สิบสาม สิบสาม ก้อน wave นะครับ หรือว่า สิบสาม ไฟล์นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงตาม track ของเรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็ส่งไฟล์ Audio Wave นี้นะครับ ไปให้กับคนที่จะ mix ให้เรานะครับ ซึ่งเขาก็จะนำไป Import Audio ไฟล์เข้ากับโปรเจกต์เขาแล้วทำการ mix อีกทีนะครับ